ฮะ สวัสดีค่ะ ยายร้อยพามาชม ฮะ อันนี้เขาเรียกอะไร ฮะ พามาเบิ่งวิหารสวยงามพี่น้องค่ะ นี่ อันนี้ก็แปลกให้ดูความแปลกนะคะ งามค่ะ
เออทาสีใหม่
วิหาร อืมสี
เมื่อก่อนมันไม่ใช่สีแบบนี้
เอานะจูเข้ามาบอก
น่าจะ
เหรอ ป้าสั่งมางามค่ะสิเบิดจักล้านเนาะนี่นะ วัดวัดยังก็หมดนี่นะ นาง
อะไรวันวันไม่รู้นั่นไง
วัดหลวง
อัมพวันอัมวันเหรอ
อมวันหลวงปู่สุข
โน่นโน่นโน่นป้ายวัด
อ๋อวัดอัมพวัน
เออพอพานนี่วะ
วัดอัมพวัน สัมบงามแท้ คือบ่เห็นกุฏเพิ่นพักอยู่ใส่กัน
ถูกครับ
พามาเบิ่งวิหารสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ
ก็ พระเข้าไป
เห็นเห็น พี่น้องจักสิจักล้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้มีดาราอุปถาก พ่อสมบัติเมธานีนะคะมา มาอุปถากวัดนี้นะคะ ฮะ นั่งไปว่าอยู่ สีมันไม่มันมีตัวหนังสือไง ดูพี่น้องค่ะ งามค่ะ ปานปราสาทราชวัง สวยงามมาก อันนี้อยู่ที่ อำเภอว่านใหญ่นะคะจังหวัดมุกดาหารนะคะ ใกล้สิฮอดแกงกับเบา งามคักงามคัก งาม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  สวยงามมากค่ะ ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ